ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกๆคน ฝึกพ้องเหล่าเยาวชน ให้พ้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทยอุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายเป็นอย่างนอน รวมใจไว้ให้ประวร ทรัพยากรเกษตรกรของไทย กายแข็งแข็งใจ
ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนอุบลราชธานี เป็นหน่วยงานสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน โดยมีนายภัคภพ อินทองคำ เป็นผู้อำนวยการ ได้จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรนอกโรงเรียนศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนอุบลราชธานี โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2564 มีสมาชิกจำนวน 40 คน และมีนางจีราวรรณ ศิลาเกต นักวิชาการอบรมและฝึกวิชาชีพชำนาญการ เป็นที่ปรึกษากลุ่ม
ซึ่งการปลูกผักจะมีอยู่สองแบบหนึ่งปลูกในดินก็ปลูกในน้ำใช่ไหม
โดยใช้กระบวนการกลุ่มเป็นกลไกในการพัฒนาทักษะด้านการเกษตรและเคหกิจเกษตรแก่สมาชิก เน้นวิธีการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อให้สามารถนำความรู้และทักษะอาชีพด้านการเกษตรไปปรับใช้ในชีวิตหลังจากได้รับการปล่อยตัว
ที่นี่คือศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนอุบลราชธานี สถานที่ที่หลายคนอาจมองว่าเต็มไปด้วยอดีตที่ผิดพลาด แต่สำหรับพวกเรามันคือจุดเริ่มต้นใหม่
ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนอุบลราชธานี มุ่งสร้างและพัฒนาผู้นำยุวเกษตรกร ภายใต้หลัก 5 ก ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนาและดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกร ให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน คือ 1. คณะกรรมการ ซึ่งผ่านกระบวนการเลือกตั้งคณะกรรมการ มีการประชุมอย่างสม่ำเสมอ มีการแบ่งหน้าที่ของคณะกรรมการ เพื่อฝึกทักษะการบริหารจัดการ และส่งเสริมการทำงานเป็นทีมให้กับสมาชิก 2. กฎกติกา กลุ่มยุวเกษตรกรศูนย์ฝึก มีกฎกติกา เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบ มีความรับผิดชอบ และส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกัน 3. กิจกรรม กลุ่มยุวเกษตรกรศูนย์ฝึก แบ่งกิจกรรมเป็น กิจกรรมงานรวม ได้แก่ การทำนาข้าวไรซ์เบอร์รี่ กิจกรรมกลุ่มย่อย 7 กิจกรรม คือ ปลูกผักยกแคร่ ผักไฮโดรโปนิก ไม้ดอกไม้ประดับ เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง การแปรรูปผลผลิต การทำปุ๋ยหมักและสารชีวภัณฑ์ ส่วนกิจกรรมรายบุคคล มีการทำนา ทำไร่นาสวนผสม และไร่มันสำปะหลังของครัวเรือน 4. การจัดการ กลุ่มยุวเกษตรกรศูนย์ฝึก แบ่งการจัดการเป็น 3 ระยะ คือ ต้นน้ำ มีการวางแผนและเตรียมการผลิตให้เหมาะกับพื้นที่ และสภาพแวดล้อมโดยรวม กลางน้ำ มีการดูแลรักษาคุณภาพผลผลิต ป้องกันโรคแมลง และใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ทางกลุ่มยังได้รับการสนับสนุนการใช้ระบบเกษตรแม่นยำ Handy Sense จากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์แห่งชาติ สวทช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชในโรงเรือน นอกจากนี้ยังมีการผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ จากเศษวัสดุเหลือใช้ เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ส่วนปลายน้ำมีการเพิ่มมูลค่าผลผลิต และวางแผนนำผลผลิตออกจำหน่าย 5. กองทุน กลุ่มยุวเกษตรกรศูนย์ฝึก ได้รับคำปรึกษาและสนับสนุนจากครูที่ปรึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ในการนำผลผลิตออกจำหน่ายในชุมชน เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตมาจัดตั้งเป็นกองทุนด้านการออมทรัพย์แก่สมาชิก สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรศูนย์ฝึก ได้เรียนรู้และลงมือทำทุกวัน ไม่ว่าจะร้อน ฝน หรือเหนื่อยเพียงใด เพราะทุกคนรู้ นี่ไม่ใช่แค่การปลูกผัก แต่มันคือการปลูกความรับผิดชอบ การทำงานเป็นทีม และความภาคภูมิใจในตัวเอง สมาชิกยุวเกษตรกรศูนย์ฝึก ได้แก้ปัญหาพื้นที่การเกษตรในศูนย์ฝึก ซึ่งมักจะมีน้ำท่วมขัง โดยการปลูกผักยกแคร่ และได้ผลผลิตจากแปลงผัก ทั้งผักยกแคร่ ผักไฮโดร เช่น เรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก สะระแหน่ ขึ้นฉ่าย ผักบุ้ง ผักชี ซึ่งถูกนำไปใช้ประกอบอาหารในศูนย์ฝึก และยังได้แจกจ่ายให้กับบุคลากรในศูนย์ และเริ่มวางแผนจำหน่ายในชุมชน เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกนำไปใช้หลังได้รับการปล่อยตัว
เราได้ผลผลิตจากแปลงปลูกผัก ผักสลัด สะระแหน่ ผักบุ้ง ซึ่งถูกนำไปใช้ประกอบอาหารในศูนย์ฝึก นอกจากลดต้นทุนอาหาร เรายังได้แจกจ่ายให้กับบุคลากรในศูนย์ และเริ่มวางแผนจำหน่ายในชุมชน นี่ไม่ใช่แค่ผัก แต่มันคือผลลัพธ์ของความเพียร ความร่วมมือ และความหวัง
ตัวอย่างของสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรศูนย์ฝึกที่ได้รับการปล่อยตัว และได้นำองค์ความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพสุจริต และสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว เช่น นายสุริยาวงศ์ใหญ่ ได้นำความรู้ที่ได้ฝึกปฏิบัติจริง จากการเป็นยุวเกษตรกรในศูนย์ฝึก ไปประกอบอาชีพปลูกแตงโมน้ำหยด จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง สร้างรายได้ให้กับครอบครัว นายวีรพล สนธิระ หลังจากได้รับการปล่อยตัว ได้ศึกษาต่อในระดับ ปวส สาขาเกษตรกรรม จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม
การเป็นยุวเกษตรสามารถให้ความรู้ให้อิหยังให้ประสบการณ์อิหยังหลายหลายอย่างได้ครับ เช่นการพูดการจาในที่คนหมู่มาก บุคลิกภาพเนาะครับ ความมีวินัยครับ ความมีความรับผิดชอบครับ รู้หน้าที่เจ้าของเนาะครับ สอนให้คนเป็นคนครับ ใน กลุ่มยุวเกษตรครับผม ปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมอ้อยของโรงงานน้ำตาลครับผม แล้วก็ฝากถึงน้องๆครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับ ขอให้ เปลี่ยนแปลงตัวเจ้าของครับ อยู่ไปอยู่หั้นก็ เป็นประสบการณ์เขาเอิ้น ครับ มีประสบการณ์แล้วก็อย่าไปประสบอีก ครับ ขอให้เป็นคนดีกลับคืนสู่อ้อมอกของครอบครัวของสังคมครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ ขอบคุณครับ
ผมนายฉัตรเพชรบุตรดี ปัจจุบันอายุ 19 ปีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยก้าวพลาด จนได้เข้ารับการฝึกอบรมที่ศูนย์ฝึกอุบล เป็นเวลา 1 ปี และปล่อยตัวเมื่อ 19 กุมภา ปี 67 การเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร และการฝึกวิชาชีพเกษตร คือผมได้นำความรู้ที่ครูสอนผมนำมาใช้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำนา การทำไร่มันสำปะหลัง นอกจากนี้ ผมยังทำงานรับจ้างทั่วไปที่บริษัทอุทิศ ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับรับทำความสะอาด เพียงเท่านี้ผมก็ภูมิใจในตัวเองที่สุดแล้วครับ
ยุวเกษตรคือความหวังของสังคม เขาจะนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียน จากการศึกษา จากการฝึกปฏิบัติ ในช่วงที่เป็นยุวเกษตรนั้นนำความรู้ต่างๆ เหล่านี้มาปรับเปลี่ยนตั้งแต่กระบวนการความคิด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และเมื่อภายหลังปล่อย เขาจะกลายเป็นบุคคลที่ เป็นประโยชน์ แล้วก็พัฒนาสังคมและประเทศชาติได้ครับ
เมื่อก่อนผมไม่รู้จักคำว่าอดทน แต่การดูแลผักสอนให้ผมรอ ผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ขนาดนี้มาก่อน
สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ผลผลิตที่ได้ แต่คือการเปลี่ยนใจ จากเยาวชนที่หลงทาง ให้กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง
ครับเราคาดหวังว่าเขาจะเป็นต้นแบบในการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้นำในการเผยแพร่แนวคิดของเกษตรพอเพียง และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนภายหลังได้รับการปล่อยตัว
จะมีแปลงที่ใช้สะสมเมล็ดพันธุ์ เปรียบเสมือนกับเด็กเราที่ผ่านการฝึกอบรมเนี่ย เราอยากให้เขาเน่ยเป็นเด็กดี แล้วสามารถไปเติบโตแล้วนำไปต่อยอด กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า
เพราะการเกษตรไม่ใช่เพียงการปลูกในดิน แต่มันคือการเพาะหวังในใจคน สิ่งที่ศูนย์ฝึกอยากเห็น ไม่ใช่ผลผลิตจากแปลงผัก ไม่ใช่น้ำหนักจากผลผลิตที่ได้ แต่มันคือผลผลิตจากความพยายามที่จะผลิบานอยู่ในใจของเขาส่งต่อไปยังครอบครัวและสังคมโดยรอบ
พวกเรารู้ว่าอดีตเปลี่ยนไม่ได้ แต่วันนี้เราสร้างพรุ่งนี้ได้ด้วยมือของเราเอง
รวมใจไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทยกายแข็งแข็งใจคงมั่น มือผากทางไป รวมเรายิงชายรวมใจ ฝันฝ่าผจญ